มาทุกคน น้องโสสิพาเปิดร้าน อันนี้เป็นแนวขายของเราเด้อจ้ะ มาเปิดร้าน เปิดไฟก่อน สบายดีทุกคน มื้อนี้อยู่กับน้องโสสาวลาวพัดถิ่นเด้อจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็น้องโสก็ได้มาเฮ็ดงานบ่อนใหม่ทุกคน แล้วก็บ่ได้อยู่บ่อนใกล้อานะจ๊ะ เพราะว่ามาอยู่เจ้าของเพิ่นเมือบ้านสามสี่มื้อนะทุกคนเนาะ น้องโสก็เลยน้องโสก็เลยได้มาอยู่ผู้เดียว อยู่ห้องผู้เดียวนะทุกคนเนาะ ตอนแรกไปอยู่นำอาทุกคนจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้น้องโสสิพาไปเบิ่งทางไปเฮ็ดงานของน้องโส แล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งน้องโสเปิดร้านนะจ๊ะทุกคนจ้า เป็นจั่งใดทุกคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเด้อจ้า อย่าลืมทุกคนฝากติดตามช่องน้องโสแหน่เด้อ น้องโสบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วนะทุกคนเนาะ เพิ่งมีเวลานะจ๊ะ มื้อนี้สิไปเฮ็ดงานแต่เช้านะทุกคน สิไปเปิดร้านนำนะจ๊ะ ล็อกประตูแล้ว บ่มีคน อันนั้นเป็นทาง เดี๋ยวถ่ายกล้องหลังให้เบิ่ง เรื่องหนทาง บ่ได้มีอิหยัง ทาง พวกมีร้านกับข้าวหลายเพิ่นว่า เบิ่งนี่เด้ทางกับข้าว ร้านกับข้าว เจ้าของเพิ่นว่าร้าน เมื่อคืนฝนตกย่างมา เออเป็นตาย้านทุกคน เดี๋ยวน้องโสสิพาทุกคนไปเปิดร้านเด้อจ้า อันนี้เด้อจ้าบ่อนที่น้องโสมาเฮ็ดงาน น้องโสมาขายของ ขายอันนั้นโรตีสายไหมอะทุกคน นี่ยังบ่ฮอดนะ พุ่น เบิ่งน่ะ เพิ่นสิให้เรามาขายอยู่นี่ น้องโสบ่ขายเด้อ สิขายถ้าเพิ่นมาแต่บ้าน น้องโสสิไปขายร้านบ่อนที่อาอยู่ อีกปั๊มหนึ่ง อยู่ปั๊มนี้ก็คือขายผู้เดียว น่ะ มันอะไรนะทุกคน กลางคืนน่ะเปลี่ยวเปลี่ยวนะ มันมืดนะบ่มีไฟเลย ไฟแต่มาจากบ้านเขาซื่อๆนะส่องมา อันนี้ก็ใกล้สิฮอดแล้วเด้อทุกคน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เออเดินทาง มาแล้ว เดี๋ยวสิครับ เร็วครับ ต้องถ่าย ไม่ได้ อันนี้ ใส่ละไป ไปเลยเด้อ หอย เบิ่งโมง จักโมงแล้วเนาะ ชีวิต เดี๋ยว สิหาว่าเบิ่งยักษ์ตัวเขียว ตัวเขียวอยู่ นี่นี่อันนี้ตัว เขียวยังเขียวโอ้ยหันแดด อันนี้ร้านของน้องโสเดี๋ยวเราไปเปิดร้านกันเด้อทุกคน มาทุกคนน้องโสสิพาเปิดร้าน อันนี้เป็นแนวขายของเรา เดี๋ยวจ้ะ มาเปิดร้าน เปิดไฟก่อน หาบนวางโทรศัพท์ก่อนนะ เปิดร้าน มืดมืด เดี๋ยว ใช้ความแข็งแรง มันมืดอะทุกคน เดี๋ยวพาไปหาเช็ดกันเด้อทุกคน เปิดอันนี้ เดี๋ยวสิเอาผ้าไปเช็ด มันแบบว่า มันมืดแฮงทุกคน มันแบบถ่ายบ่ได้ โดนแบบว่า แป๊บ มาเปิดร้าน ก็คือนะจ๊ะ เก็บเลยนะจ๊ะ กำลังท แต่ละมื้อแต่ละวัน อยู่บ่ถึงเลย เอาไว้ที่นี่ ปึ๊บ เอาวางก็ได้ เปิดไปจัดเรียงเอง มันเหลื่อมตาแฮงนะพี่น้อง มันเหลื่อมตานะทุกคนจ้ะน้องโซจัดร้านแค่นี้นะจ๊ะทุกคน เบิ่งหน้าสิวขึ้นแฮง ทุกคนจ้าน้องโซขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อทุกคน ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ช่องน้องโซในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโซเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะอันนี้เป็นร้าน ไปแล้วเด้อทุกคน บ่มีแนวกิน กินอันนี้ กินขนม ซื้อน้ำแข็งสิละลายเลยขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อจ้ะเด้อพี่น้องไปแล้วเด้อ ขอจบลองถ่ายคลิปทุกคน หลบแดดจ้า สิเปิดร้านขายของงามๆ บ่ได้ทุกคน <laughs> แดดออก เพราะว่าสายไหมของเฮาถืกแดดหลายบ่ได้ทุกคน ถืกแดดแล้วมันสิแข็ง ต้องหาหลบแดด โอเคทุกคน จบคลิปไปแล้วเด้อ โอ้ย บ่ได้ <laughs> ขายของ